ครับจากเหนือไปที่ภาคใต้นะครับตอนนี้มีมวลน้ำจากพังงาแล้วก็กระบี่ไหลลงคลองอีปันครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบแล้วครับ เจ้าหน้าที่นำเรือเข้าไปสำรวจพื้นที่หมู่แปดบ้านบางหยดตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหลังจากน้ำจากคลองอีปันล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนห้าสิบหลังครับบางจุดระดับน้ำสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับทำให้ชาวบ้านบางคนต้องอพยพขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านครับส่วนบ้านชั้นเดียวก็ออกไปอยู่บ้านญาติหรือทำแพพักอาศัยชั่วคราวครับ ชาวบ้านบอกว่าน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้นะครับก่อนจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนอพยพออกจากหมู่บ้านไม่ทัน หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสาขาพระแสงบอกว่าคลองอีปันรองรับน้ำจากจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดพังงาครับทำให้น้ำเพิ่มสูงเกินระดับวิกฤตแล้วก็ไหลเข้าท่วมหมู่บ้านซึ่งได้แจ้งเตือนประชาชนริมแม่น้ำตาปีอำเภอพระแสงแล้วก็อำเภอเวียงสะนะครับให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันครับ
ตอนนี้ลุ่มน้ำตาปีต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่ามีมีมีการแจ้งเตือนฝนจากนครถ้าว่าฝนจากนครมาปั๊บลุ่มน้ำตาปีก็ได้รับผลกระทบตั้งแต่อำเภอพระแสงเวียงสะเคียนซาชัยบุรีพุนพินไปออกอำเภอเมืองซึ่งเป็นปากน้ำของลุ่มน้ำตาปีนะคะซึ่งตรงนี้ก็ มีการเฝ้าระวังอยู่แล้วเพราะว่าทางชลประทานทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้แจ้งเตือนประชาชนให้ เฝ้าระวังในช่วงนี้แล้วก็ถ้ามีเหตุการณ์ก็ยกของขึ้นที่สูง
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะมีฝนตกต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังอย่างที่ซอยหนึ่งป่าสักซอยสี่ลายันและซอยเจ็ดนะคะทำให้ชาวบ้านสัญจรเข้าออกยากลำบากขณะที่บนถนนสายหลักก็มีน้ำท่วมขังเล็กน้อยและเมื่อฝนหยุดตกสถานการณ์น้ำก็คลี่คลายเป็นปกติค่ะ
อีกจุดครับเป็นพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังน้ำป่าแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันนะครับก็คือตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชครับซึ่งจากภาพมุมสูงเนี่ยก็จะเห็นว่าผืนป่าถูกเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนครับและบางจุดก็มีการปรับหน้าดินเพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยวด้วยทำให้เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมีความกังวลนะครับว่าจะเป็นจุดเสี่ยงดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ตอนนั้น เกิดน้ำท่วมใหญ่และตอนนี้ก็สั่งให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแล้วครับ